ธรรมะสวัสดีนักเรียนสายชั้นป .5 ทุกคน นะวันนี้ก็มาเจอกับพระอาจารย์อีกครั้ง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะให้นักเรียนพระนมมือขึ้นบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน ว่าพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เมื่อบูชาพระรัตนตรัยนะ ต่อไปให้นักเรียนนะ นั่งยืดตัวตรงนะท่าใดก็ได้ นะหลับตาสัก30วินาทีนะ เพื่อทำให้จิตเป็นปกติบริสุทธิ์นะพร้อมสู่เข้าสู่บทเรียน นะ ถ้าพร้อมแล้วก็หลับตา พอสมควรนะถ้าพร้อมแล้วก็เข้าสู่บทเรียนกันเลย นะ เมื่อเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของแนวคิด ก่อนว่าพระพุทธศาสนา ได้ให้แนวคิดเป็นอย่างไรนะ พระพุทธศาสนานะก็ถือว่าเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะในเรื่องของการดำเนินชีวิต หรือการใช้ชีวิตภายในสังคม นะซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ได้รับมาจากพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงถือ เป็นมรดกอันล้ำค่า ของ ชาติไทยนะ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่นะจะนับถือพระพุทธศาสนา และได้นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะ มา ดัดแปลงใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็นำมาพัฒนา ต่อยอด นะในการพัฒนาสังคมนะพัฒนาชุมชนต่างๆทั้งหมดที่กล่าวมานะข้างต้นเนี้ยก็ถือได้ว่าพระพุทธศาสนากับคนไทยนะได้นำมาประยุกต์ใช้และปฏิบัตินะ อยู่กันเสมอนะ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วว่าพระพุทธศาสนานะมีความสำคัญ นะหรือมีองค์ประกอบอะไรนะในการใช้ชีวิต วันนี้พระอาจารย์ก็ยกเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนานะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะแบ่งได้เป็น2หัวข้อใหญ่ๆคือ 1. พระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม นะ 2. พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย นั้นเรามาทำความเข้าใจทั้งสองหัวข้อนี้นะไปพร้อมกันเลยนะอันแรกคือพระพุทธศาสนาทางวัฒนธรรม นะ มรดก ทางวัฒนธรรมที่ได้รับจากพระพุทธศาสนานะในประเทศไทยนะ มีผู้นับถือพระพุทธศาสนาและ นำแนวทางในการดำเนินชีวิตนะ ตั้งแต่อดีตนับถึงปัจจุบันนะ มีคนไทย ใช้วิถีชีวิต ที่ถือว่ามีความผูกพันนะอยู่กับพระพุทธศาสนาอย่างยาวนาน ทั้งความเชื่อและการปฏิบัติ การนำเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มาใช้ อย่างถูกต้อง นะทำให้ซึมซับเข้าไปในจิตใจนะของคนไทย นอกจากนี้ พระพุทธศาสนายังเป็นบ่อกเกิดของวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆนะดังนี้ 1. มรดกทางวัฒนธรรม นะด้าน มรดกด้านรูปธรรม มรดก ด้านรูปธรรม ที่ได้รับมาจากพระพุทธศาสนานั้นได้แก่อะไรคือศาสนสถานที่ควรเคารพบูชาเช่นอะไรวัด โบสถ์วิหารพระเจดีย์ นะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะเป็นต้นส่วน ศาสนวัตถุคืออะไรคือ รอยพระพุทธบาท พระพุทธรูป นะตำราพระไตรปิฎก นะและ พระพุทธศาสนาก็ยังเป็น รากฐานของศิลปะไทย ทางสถาปัตยกรรม นะ ประติมากรรมนะจิตรกรรมและวรรณคดีนะก็เกี่ยวกับ ภาพวาดบนฝาผนังในโบสถ์ในศาลาในเจดีย์นะ ส่วนที่สองคือ มรดกด้านจิตใจ นะมรดกด้านจิตใจคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนา นะสืบต่อมา โดยตลอดนะทำให้ วัดและ พระสงฆ์นะมีบทบาทและมีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนไทย วัดก็ถือเป็นศูนย์กลางของการอบรมสั่งสอนนะคุณธรรมจริยธรรม และยังเป็นที่หล่อหลอมจิตใจ ของคนไทยนะ ให้มีลักษณะเหมือนกัน นะก่อให้เกิดเป็น มรดกด้านจิตใจนะตัวอย่างเช่นอะไรตัวอย่างเช่น หลักคำสอนของ พระพุทธศาสนาในเรื่องของการความกตัญญูกตเวทีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะมีศรัทธา ในคุณของพระรัตนตรัยนะนี่ก็คือ ทั้งหมดนะ เรื่องราวของมรดกทางวัฒนธรรมนะนักเรียนก็พอได้ทราบและพอได้เข้าใจอย่างสังเขปนะด้วยกัน2หัวข้อ นั้นต่อไปหัวข้อที่2นะ ว่าในเรื่องของ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย นะ อธิบายสั้นๆอย่างเข้าใจให้กับนักเรียนก็คือ พระพุทธศาสนาได้สอนหลักธรรมต่างๆไว้เป็นแนวทางและเป็นเครื่องมือเพื่อการพัฒนาตนเองนะอย่างเป็น ขั้นเป็นตอน นะ เมื่อบุคคลได้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมก็ทำให้การ ปฏิบัติฝึกอบรมตนเองนั้น มีความถูกต้องตามแนวทางนะ ก็ย่อมนำไปพัฒนาในด้านอื่นๆได้ อีกมากมายและนำความเจริญก้าวหน้านะมาสู่ประเทศ ต่อไป เรามาดูในเรื่องของการพัฒนาด้านจิตใจ การพัฒนาด้านจิตใจ คือการยกระดับจิตใจ นะ ให้สูงขึ้น สามารถวิเคราะห์แยกแยะได้ว่า สิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว สิ่งไหนควรทำหรือสิ่งไหนไม่ควรทำซึ่งหลักธรรมที่จะมาช่วยเป็นเครื่องมือนะส่งเสริมและพัฒนาจิตใจ นั่นก็คือ โอวาท3โอวาท3คืออะไรนักเรียน โอวาท3คือหลักธรรมที่นำ ที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา3ประการ นะ3ประการได้แก่ 1. การไม่ทำความชั่ว ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เช่น ไม่นำสัตว์มาทรมานหรือกักขัง ไม่ลักขโมยของ ไม่พูดโกหกหลอกลวง ซึ่ง การไม่ทำชั่วแบบนี้ นะ นักเรียนทุกคน ปฏิบัติได้ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้หลากหลายหลักธรรม เช่น เบญจศีล นะ อบายมุขสี่ นี่คือหลักธรรมที่จะไม่ทำให้เราไปกระทำความชั่ว นะ ต่อไป ข้อที่2คือการทำความดี ทั้งทางกายวาจาและจิตใจ เช่นมีอะไรบ้าง มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ และต่อผู้อื่น และมีความเคารพในสิทธิ ของผู้อื่นเป็นต้น นะ ในการทำความดีง่ายๆ แค่ลงมือทำและเป็นทางที่ดี ต่อไปข้อที่3คือ การทำจิตใจ ให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โดยการฝึก ตนเองให้ทำความดีจนเกิดเป็นนิสัยนะ ก่อให้เกิด สิ่งดีๆ3ประการในใจคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะ ซึ่งทำได้โดยการบริหารจิตและการเจริญปัญญา ทำให้จิตใจมี สติ สมาธิ ปัญญานะรู้จักการแก้ปัญหาอย่างถูกวิธี นะในการปฏิบัติตนตามหลักโอวาท3นะมีส่วนช่วยในการพัฒนาจิตใจ และทำให้การแสดงออกทางกาย วาจา และทางจิตใจนั้นเหมาะสมถูกต้องถูกเวลาถูกกาลเทศะ ซึ่งมีผลต่อตนเองและผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้ที่นักเรียนได้ฟังนะที่พระอาจารย์อธิบายมา ก็เป็น ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในด้านของมรดกและในด้านของการพัฒนา นะ ก็อยากให้นักเรียนนำไปปฏิบัติ นะ ให้เป็นนิสัย นะหลังจากอธิบายเรียบร้อยแล้วพระอาจารย์ก็ มีแบบฝึกหัด ให้นักเรียน นะลองทำ กันตามความเข้าใจของนักเรียนนะไม่มีผิดหรือถูก นะตามความเข้าใจนะเรามาดูแบบฝึกหัดข้อแรกกัน นะแบบฝึกหัด ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในเรื่องของความสำคัญและประวัติพระพุทธศาสนา นะคำสั่งคือดูภาพแล้วตอบคำถาม ตามความเข้าใจของนักเรียน นะข้อที่1 นะข้อที่1ย่อยภาพนี้คือ 2 มรดกทางวัฒนธรรมด้าน 3. ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีต่อคนไทย ในชาติ อย่างไร ให้นักเรียน เขียนคำตอบลงในสมุดของนักเรียนนะ ให้เวลา3นาที ลงมือได้ เรามาดูข้อต่อไปในข้อที่2เรามาดูคำถามเหมือนเดิม นะ เปลี่ยนแค่รูปภาพให้นักเรียน ลองใช้เวลานี้ เขียนภาพที่2ลงไปในสมุดในข้อที่2นะ ตอบคำถาม3ข้อในข้อที่2ของพระอาจารย์นะลงไปในสมุดเริ่มทำได้ ต่อไปข้อที่3นี่คือภาพอะไรนักเรียนตอบคำถามได้เลย เป็นไงบ้าง แบบฝึกหัดของพระอาจารย์พอจะทำกันได้หรือเปล่า นะ ต่อไปเรามาดูกันว่าที่นักเรียนทำไปทั้ง3ข้อเนี้ย ใครทำถูกหมดเลย หรือใครยังไม่เข้าใจ เรามาดูคำตอบเฉลยกัน ข้อที่1นะ ภาพนี้คือ พระพุทธรูป ใครเขียนไม่ถูกแก้เลย ต่อไป มรดกวัฒนธรรมด้าน รูปธรรม 3 ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีต่อคนไทยและชาติอย่างไร เฉลยคือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแก่ชาวพุทธเรื่องของการเคารพบูชา ใครยังเขียนไม่ถูกเขียนเลย ต่อไปเฉลยข้อที่2ภาพนี้คือ การทำบุญตักบาตร นะมรดก วัฒนธรรม ด้าน จิตใจ 3 ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญ ของพระพุทธศาสนาที่มีต่อสังคมไทยและชาติอย่างไร การนำหลักธรรมเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาปฏิบัติ ข้อที่ 3 ข้อสุดท้าย ภาพนี้คือ เจดีย์พระธาตุ มรดกทางวัฒนธรรมด้านรูปธรรม ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีต่อคนไทยและชาติอย่างไร เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา เป็นไงกันบ้างนักเรียน ทำกันได้หรือเปล่านะ อยากให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนาในวันนี้เพียงเท่านี้นะ อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่